ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรื่องวิชาทักษะนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดี
ไอวิชาทักษะเนี่ยมันจะเป็นวิชาแบบเอาง่ายมันจะคล้ายๆชุมนุมแต่ว่าการเลือกอ่ะจะน้อยช้อยจะน้อยกว่าชุมนุมก็เอาง่ายก็ชมรมแหละชุมนุมก็คือชมรมในภาษาโรงเรียนผม ทีนี้เราเรื่องทักษะที่จำได้เป็นทักษะ ภาษาไทยอังกฤษ ทำอาหาร วิทยาศาสตร์ซึ่งสิ่งที่พูดมาในหัวปิ๊ง เนี่ย แล้วก็แบบ เราเป็นคนแบบ ชอบดูเขาทำอาหารเว้ย มันจะเป็นไงวะคือแบบ แล้วครูที่เขาสอนทักษะงานน่ะเป็นครูที่ปรึกษาเราเป็นแบบครูการงานนะครูการงานแล้วซึ่ง เราคิดว่าเฮ้ ชีวิตนี้เราทำอะไรที่มันแบบวิชาการเราน่าจะลองวิชาแบบปฏิบัตินะก็ ไม่รีรอ แล้วก็ เข้าผมเข้าแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ ชื่อไออาร์ตเนี่ย มันก็เป็นแบบ คือสมัยนั้นนะยังเป็นสมัยม.สมัยยังเด็กกาเปอร์
ไอ้พวกเด็กกระโปรง
นะฮะ ก็มันอะ มันก็ไม่รู้ว่ามันก็เดินมาหาผมตอนนั้นยังไม่รู้จักเลย มันเดินมาหาผมว่าเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเองน่ะ เองจะเข้าอะไร ผมก็บอกว่าอ๋อกูเข้าทักษะอาหารป่ะพอดีกูไม่มีเพื่อน พอดีกูก็อยากทำแบบ เพราะปกติชอบดูเขาทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็เราอยากลองแบบอยากลองทำเองอะมันจะเป็นไงวะไอ้เหี้ยสุดท้าย มันเข้ากับกูด้วย ก็เลยติ๊กว่ายินดีที่ได้รู้จักกัน แมวแมวแมวแล้วก็ พอถึงวันเข้าจริงๆ ปรากฏว่า แม่งมีแต่ผู้หญิงคือแบบ
No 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 อย่างนี้ไม่ดี
ฮะ
Oh no no
ฮะไอ้เหี้ยแบบ มึงเข้าใจปะผู้ชายคือ1 ใน 3ของทักษะนี้ ทักษะเนี้ยคือจะอุดมไปด้วยเหล่าจะเต็มด้วยเหล่าสตรี ซึ่ง คือผู้หญิงเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงจากห้องแบบต้นๆน่ะห้อง1ห้อง2ห้อง3เนี่ยเอาห้องแบบตั้งแต่ห้อง1กันห้อง5แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่ เป็นเพื่อนผมจนปัจจุบันแต่ปัจจุบันย้ายไปแล้ว เพื่อนไอ้นี้มันชื่อว่าไอ้เชา ซึ่งไอ้คนเนี้ยรู้จักกันครั้งแรกเลยแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกัน คือรู้จักแรกๆเนี่ยเพราะหนึ่ง มันเป็นผู้ชายที่เป็นส่วนน้อยนิดมากคือ คือแบบ แล้วต้องเลือกอะไรดีระหว่างคือผู้หญิงผู้ชายสิ่งที่โผล่มาในหัว ผู้ชายทั้งแท่งชายชาตรีมันโผล่มาในจิตใจฉันคือแบบ ไปหาไปนั่งรถผู้ชายแล้วไปนั่งแบบ สวัสดีนายชื่ออะไรเหรอ ไอ้ชาวบอก อ๋อชื่อเชาอะชื่อเล่นจริงๆชื่อนายอ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะสมัยวันหนึ่งเสียงแบบเสียงตอแหลมากเสียงตอแหลสวัสดีนะแบบ เสียงแบบ เพื่อนนายชื่ออะไรอะแบบเสียงเด็กจ๋ามากตอนนั้น แล้วก็ ทักทายกันคุยกันรู้จักแล้วครู แบบ ครูการงานอาชีพเขาบอกว่านักเรียนชมรมเราเนี่ยจะทำอาหารนะ <coughs> ไม่สิจะพูดงี้ นักเรียนชมรมเราจะทำอาหารนะแต่ว่า เราอาจจะต้องมีการปฏิบัติอาจจะต้องมี การ นำวัตถุดิบมานะฮะ นะคะนักเรียนก็ ต้องหัดด้วยนะคะแบบ ในใจกูแบบ ชิบหายแล้วคือแบบ คือหนึ่งกูไม่มีทักษะสองกูเข้ามาพวกกูดู <laughs> การ์ตูนทำอาหารมากไปหน่อยตอนนั้นนะ คือแบบ กูคิดถูกบอกว่าที่กูมาเนี่ย <laughs> คือแบบเฮ้ยผู้ชายก็น้อยนิดมากคือที่จำได้ทักษะในทักษะที่มีคนเรียน50คน ที่เหลือ ผู้ชาย10คน คือมันน้อยมากอะน้อยจริงๆคือแบบ เฮ้ย เราอาจจะแบบโอ้โหถ้าคิดในแง่ดีนะก็ดงฮาเร็มแต่ถ้าคิดในแง่ร้าย ว้าว ดงตีน นะฮะก็เราก็อยู่กลางดงตีนซึ่ง ดีไหมมาดีแต่คือ พอ ไม่ปัญหาของกูส่วนปัญหาของผมส่วนใหญ่อะ มันก็จะเกิดจากว่าไอ้เพื่อนที่มันชื่อว่าไอ้เช้าไอ้อาร์ตอะ มันไปเข้ากลุ่มกับอีคนที่เพื่อนผู้หญิงที่ชื่อว่าแกงส้มและเนยซึ่งแกงส้มและเนยมันอยู่ห้องเดียวกับผมไอ้อาร์ตเขาอยู่ห้องเดียวกับผมนี่แหละสมัยนั้นอยู่ห้อง10พอ กลุ่มมันเต็มปุ๊บกลุ่มเต็ม5คนกู โดต้องละเหิดละเหเล่ร่อนคือกูต้องไปอยู่แบบกูผู้หญิงห้อง4คือแบบ ฮะ กูในใจกูคิดมึงจำกูไว้ไอ้สัตว์นี่คือการทรยศครั้งใหญ่กูจะจำการทรยศของมึงเอาไว้ นะกูจะจำไว้คือแบบ เคยแบบเคยเป็นงานกลุ่มปะผู้คนเคยมีงานกลุ่มปะใช่ทุกคนต้องมีงานกลุ่มแน่ๆแต่ว่า แล้วอยู่ๆอ่ะไอ้เพื่อนสนิทอ่ะมาทิ้งเราแล้วไปอยู่กับคนอื่น เริ่มเพื่อนสนิทอ่ะมาตั้งกลุ่มแล้วกลุ่มมันครบแล้วเราต้องอยู่แบบ เล่อละเหเล่ร่อน คือแบบ ในใจกูแบบกูจะอยู่กับใครได้ว่ากูแบบ แต่ถามว่าผู้หญิงห้องสี่อะที่ผมมาอยู่กลุ่มด้วยดีไหมดีแต่ว่า รู้สึกแบบเราไม่ได้ช่วยอะเราเป็นภาระเขาอะแบบ คือเป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มแล้ว ไม่ต้องเชื่ออะไรเลยอะไรตลอด สิ่งที่พอทำได้จ่ายเงิน แบบค่ากลุ่มว่าค่ากลุ่มค่านู่น ค่า ช่วยได้อย่างเดียวคือเรื่องค่าใช้จ่ายอะแบบ เราจะได้รู้สึกแบบ หน้าโตเมียไอสัตว์รู้สึกแบบหน้าไอหน้าโตเมียนะก็แบบ โอ้ นะฮะก็ทำอาหารนี่ก็ที่จำได้มี คุกกี้ ไม่ใช่คุกกี้มันเป็นแบบ ขนมโดนัทใช่โดนัทนี่ทำมาจากแป้งเนย แล้วก็ของหวานสารพัดของกุ๊กกิ๊กไม่ใช่สิ ของหวานทั้งหลายแหล่ก็ ที่จำได้ ทำเป็นแป้งก่อน แล้วเราก็จะเอาแป้งนั้นนะไปใส่เครื่องทำโดนัท ใช่ แล้วก็ปิดปึ้มก่อนที่จะเอาแป้งใส่อ่ะเขาที่จำได้เขาจะเอาเนยใส่ก่อนใช่เพราะเนยมันหอมมาก เอาใส่ปุ๊บ ก็ แจกกันกิน หรือไม่ก็ขาย แค่นั้น แล้วประเด็นคือ กู เป็นภาระเขา
กูไม่สนหรอกพวกมันจะเป็นใคร แต่ที่กูสนคือมึง มึง ไม่ทำอะไรเลย
เป็นภาระเขาแบบ ไม่ทำเชี่ยอะไรเลย อยู่เป็นเพียงแค่ ตัวถ่วง <laughs> ตัวถ่วงกูเป็นแค่ตัวถ่วงคือแบบที่จำได้มันมีวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเราจะต้อง ดูเขาทำอาหาร ก็ทำอาหารแบบอารมณ์คล้ายๆรายการประกวดอาหารนะคือไอ้กลุ่มไหนจะทำอะไรซึ่ง เราเป็นแค่คนดู และครูที่ปรึกษาเราที่มันเป็น เจ้าของวิชาทักษะเนี่ยเขาบอกว่า
ขอเชิญพงศภัคมาพูด บรรยายหน่อยค่ะ
คือกูแบบ ฮะ คือแบบ ฟ้าดินแตกสลายแหลกเหลวคือแบบฟ้าดังเปรี้ยงแบบ คือแบบ โอ้ คือในใจแบบ เอาละ คือเราคิดในใจแบบเราแค่เป็นนักพากย์เราต้องทำได้เว้ยเราทำได้
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
พอเราลุกไป คือแบบ คือในใจกูแบบ ในใจกูก็ คือแบบดูทำได้แค่ดูเขาดูทำได้แค่ดูเขาทำทำได้แค่ดูเขาทำเฉยๆจริงๆแค่นี้ แล้วแบบ เราแค่พูดอะไรแล้วกูก็บอกว่า
เออบุษภักไปนั่งเถอะครูพูดเองก็ได้ครูพูดเองก็ได้เถอะไม่เป็นไรดีใจครูไปเถอะ
แล้วกูไปนั่งแบบไปนั่ง คือแบบ ไอ้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยไอ้พีทเขาหลังอะ มึงเขาหลังอะมึงหาผ้ามันหน่อย
หน้าไม่มันเลยทำหน้าให้มันหน่อย
ไอ้เหี้ยภาพเหมือนนะเหมือนภาคเหมือนแบบ กูเถื่อนอะกูเถื่อนเบลิเฟอร์เขาทำก็ทำกันดิแบบ คือกูแบบ กูขอโทษเพื่อน กูคิดไม่ทันจริงๆว่ะ กูกลัว คือตอนนั้นกูยอมรับเลยแล้วสมัยนี้วันหนึ่งเราจะเป็นเด็กขี้กลัวมากๆคือแบบ ยังไม่ปีนเกลียวเท่าปัจจุบันนี้ กูพูดเลยปีนเกลียวสัสๆอะ <laughs> นะก็มีอะไรพูดหมดสมัยนี้นะ แต่เมื่อก่อนนะคือโคตรกลัวแบบ กลัวสายตาที่ดูแบบ มันจ้องกูแบบ มันจ้องกูแบบ จ้องกูแบบ มันจ้องกูแบบน่ากลัวมากเลยแบบมันจ้องแบบ มันจ้องแบบตาเขียวแบบตาเขียวแดงกล่ำหรือ ตาเขียวแบบ มองแบบอารมณ์แบบอาฆาตแค้นแล้วก็ เหมือนกูไปฆ่าพ่อเหมือนกูแบบไปทำมึงโกรธมาไอ้เหี้ยคือแบบสีหน้าน่ากลัวมาก <laughs> จริงๆ แล้วพอนี่เสร็จปุ๊บ ก็พอเรานั่งลงพอเรากลับไปนั่งครูเขาก็จะไม่โอ้โห
ไม้นี่เย็นเจี๊ยบเลย
คือเราก็ไม้นี่เย็นเจี๊ยบเลยคือแบบ <laughs> ตอนนั้นไอ้แขกก็ ไอ้เขาก็ไปชม <laughs> ไม้นี่เย็นเจี๊ยบเลย นะฮะก็เป็นความทรงจำที่ กึ่งดีกึ่งเลวร้ายนะฮะ ก็ถือว่าดีไปอย่าง ที่จำได้สัปดาห์สุดท้ายก็ไม่มีอะไรสำหรับวิชาทักษะนี้และกูก็ไม่มีคลิปจะลงแล้วกูไม่รู้ว่ากูจะเล่าอะไรต่อนะฮะก็สัปดาห์ต่อไปก็ไม่รู้จะว่าเล่าอะไรดีอ่ะเล่าแถต่อเราจะแถต่อตามภาษาชาวบ้านอ่ะซึ่ง วิชาทักษะนี้ไม่มีอะไรนอกจากว่าทำอาหาร แล้วก็เรามีหน้าที่แบบ พิธีกรแบบ เมนูที่จำได้ยินละส้มตำจำได้แล้วส้มตำส้มตำเมนูนั้นอะ เรามีหน้าที่แบบ เอาหยิบเดี๋ยวเรามีหน้าที่หยิบให้นะไอ้เพื่อนผู้ชายที่มันพาผู้สาหัวแบบปิ้งโอ้ยหัวกูแล้ว กูแบบ มึงได้ ปลาหินปิ้ว ดูกระจก โดนกระจกหน้าต่างอ่ะ ไปแปะ รุ่นมันเป็นก้อนหินแบบเล็กๆนะไม่กระจกไม่แตกกระจกไม่แตกก้อนหินเล็กๆเท่าเม็ดลูกอมมา ปาไปเปียก ตึงเปรี้ย แล้วก็รุ่นพี่เดินมาแบบ
ไอ้เด็กที่ไหนมันเปล่า
คือแบบ เปล่าครับพี่ผมเปล่าครับเปล่าครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยเปล่าครับพี่
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่
พี่บอกว่า
คราวหลังอ่ะมึงอย่าทำนะไอ้สัตว์นะอย่าให้กูรู้นะมึงอย่าให้กูรู้นะไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวจะมึงแล้วก็ไป
คือแบบโอ้โห คือตอนนั้นคือกูสตัน <laughs> คือสตันแบบสตันรุ่นพี่แบบ มึง <laughs> พี่แบบ แล้วรุ่นพี่อ่ะเป็น รุ่นพี่เขาเป็น รุ่นพี่ ขออนุญาตนะครับก็รุ่นพี่เขาอ่ะเขาไปตุ๊ดแล้วพี่เขาแบบเขาหลังอ่ะอย่าทำอีกนะ แล้วแม่งรุ่นพี่เขาอ่ะเขากำลังเรียนวิชาทักษะอาชีพอยู่แล้วทีนี้ แล้วเราก็ เดินไปพอตอนนั้นทุกคนทุกๆกลุ่มมันทำอาหารเสร็จหมดแล้ว แล้วก็เดินไปเชิญว่าขอเชิญครู เชิญคุณครูทั้งหมดมาชิมอาหารหน่อยนะครับครูก็เดินไปกี่ข้าง แล้วมาถึงกูบอกว่า จะท้องเสียไหมเนี่ยอ๋อแน่นอนครับไม่ต้องห่วง รับรองท้องเสียครี่แตกโอ้โห ครูเขาบอก ครูก็บอกว่า เธอคุณสุภักดิ์กำลังอย่าพูดอย่างนี้นะแกพูดถึงเรื่อง จะพูดถึงเรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดีตอนที่พูดอย่างนี้ข้านะผมบอกว่าครับครับครับ <laughs> นี่ก็ที่จำได้นะ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับวิชาทักษะก็ไม่มีอะไรก็ผมไม่อยากเล่าแค่นั้นแหละจริงๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าเรื่องวิชาเข้าทักษะทำอาหารครั้งแรกก็ วุ่นวายสับสนแล้วก็กลัว นะฮะแล้วก็มีเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าไอเชาที่เป็นเพื่อนมิตรสหายจนปัจจุบันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ